นี่นะคะ ทุกคนถามว่าห้องยาหยีห้องไหนนี่ ห้องหนึ่งศูนย์แปดนะคะ โอ๊ยโอ๊ยถ้าห้องยาหยีทำไมมีตั้งแต่ชุดผู้ชายล่ะ
ห้องนั้นไม่มีที่เก็บก็เลยเอามาฝากห้องน้องเก็บ
หรอก็เลยก็เลยมาเก็บห้องน้อง อันนี้คือมาฝากเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
ขายค่ะ
มาฝากหรือจะไลฟ์สดขาย
ขาย เปิดอะไรจ้าเปิดอะไรจ้า
ไฟมันเปิดไม่ได้มันไฟออกอันเดียว
โอ้ยนอนจะเทียบห้องนี้คือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้โอ้ย
โอ้ย กันนอนละนอน
โอ้ย โอ้ยคือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้
อ๋อย
อ๋อ
อ๋อย
คันห้องคนนอนขี้ฝุ่นคือสิบ่หลายปานนี้ดอก
โอ้ยอย่าว่า
อ๋อย
มึงเนี่ยหมอนกับบ่มีปอกพี่น้องมึงรู้โปะบ่อุ้ยอุ้ย
โอ้
อันนี้เพิ่งเอาไปซักยังไม่ได้เอามาเปลี่ยนไปไปซักวันนี้ครับ
อ๋อเหรอ ครับ เหรอครับผม
ที่ที่น้องแนนอัดคลิปไปไงมีผ้าปูที่นอนด้วยมีผ้าห่มด้วย
อ๋อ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 เหรอครับผม
ครับผม
อืม
ครับ
นี่แหละครับทุกคนอืมห้องนี้นะทุกคนถามว่าห้องยาหยีป่ะไหนสูงหนึ่งศูนย์แปดนะครับ
ใช่ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แต่ส่วนมากก็ไม่มีรองเท้าวางอยู่แบบนี้นะครับ
เอ๊ะ นั่นไงรองเท้าว่าเก็บไว้
เอาพัดลมไงผู้ใด
พัดลมใหญ่หนู
เอาซื้อแต่หึง
เอามาตาบางประกงเอาของแม่มา
โอ้กะวายอยู่ ก็ไปเห็นทอตัวใหญ่จักเที่ยเอ้า
บัวไม่ได้ทอดตัวนี้ดี
กวาดห้องแล้วพี่น้องโอ้ยมากวาดคือเจ้าของห้องแท้ เอากวาดเบิ่งกันน่ะ
เอาบอลนี่เราเป็นผู้เศร้าอ่ะ
บอกเอาเต้
เช่าไว้จริงๆอ่ะบอลที่ที่แรกน้องไม่ได้เช่าแล้วทีนี้คือก็เลยบอกว่าถ้าหนูจะอยู่ในเมืองแล้วขับรถมาซ้อมไปกลับไปกลับ
อืม
หนึ่งมันอันตราย
เป็นห่วงน้องว่าซั่นเถาะไป
แม่นะครับสองมันมันมันติดประทันมู
อืม
ที่เขาแจ็คกี้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยล่ะครับ ไม่เห็นอืม
คือมันติดประทันมูแล้วมันจะอันตรายเพราะว่า
ครับผม
คือเลิกซ้อมเราเลิกซ้อมดึกใช่ไหม
เปลี่ยนเนาะ
ก็เลยพอดีบอลเช่าไว้สองห้องเอาห้องนี้ไปเก็บของ
ก็มีห้องนี้กับห้องฉันเท่านั้นเดที่เป็นเตียงติด
ใช่มันโอเคนะมันเป็นเตียงแบบเนี้ย
เออเตียงอันนี้แต่ไม่ชอบเพราะมันติดห้องน้ำแล้วแล้วแล้ว
ใช่ใช่
แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเตียงที่มันติดฝาผนังนะแหม
อ๋อ
ชอบให้มันอยู่ข้างนอกผนัง
ให้อยู่ระหว่างกึ่งนิดนึง
ใช่
ของเพิ่นกับว่ากวดได้พี่น้อง
โอ้ย
มากวดน้ำบนอนอยู่ห้องโอ้นน้ำบริเน
เอา
น้ำบริเน อันอยู่หลายคน
แต่ว่าจะ
อยู่
ว่าเป็นอย่างไรครับมากวดอะไรอยู่
อยู่เพื่อเดียว ชุดใครน่ะ
ชุดยาหยีค่ะเพิ่งปักเสร็จ
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยเอามาเทียบดูหน่อยสิทำไมสวยจังเลยป้าดพี่น้องไม่ได้ใช้คิดตันกรอบนะคะ
ตัดเสร็จเลย กรอบกรอบ
กรอบกรอบกรอบ
กรอบยังก็เหลี่ยมฮักแท้
ของน้องกรอบอยู่แต่ว่าของบอลนี่ไม่ได้กรอบ
กรอบกรอบค่ะโอ้ยบ่มีบุญวาสนา
อุ้ยคือว่าใคร
ในใจของเสร็จ
อุ้ยก็จะว่าฮักแท้
คือว่าใครแท้
บอกให้เก็บบอลรู้สึกผิดเลย
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ไม่เป็นไรครับเอาไปแกะใหม่เดี๋ยวพี่เอาเอาคิดตันพี่ให้
อืมอืมสวยสวยสวย
อันนี้เป็นชุดมือสองแต่ว่ามันเอามันสวยอยู่ก็เลยบอกว่าเอาไว้ใส่เวลาที่ฝนตก
ชุดมือสอง แมนเอามาใส่ยามฝนตกเพราะว่าสงสาร
อืม
อุ้ยอยากไปไปตัดทรงนี้ก็น่าป่ะ
สุดใหม่
save save ไว้ไหมพี่แจ๊ค
ทรงทรงมันบานแต่ว่าฉันต้องตัดผ้าไหมไม่ตัดนี้หรอก
แม่ละนอพาไหมมันก็ร้ายให้
มันใส่จังสีไปเลยเมื่อนี้ก็ส่งมาอีกสองผืน
ของพี่แจ๊คอ่ะ
เออส่งไปตัดสีนี่แหละ
ว้าคือดีครับ ฝากแม่แม่พี่แจ๊คกี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ
อัน ขอแจ๊กกี้ไม่เห็นมีแม่เลย ว่ามีอย่างดอกแจ๊กกี้มีแต่ถ่ายคลิปให้แม่แม่พี่พี่ๆเธอนั่นละเบิง
น่ารักจังเลย
สวยพี่น้องสวยปาดบักคักปาด
เอาไว้ใส่ยามฝนตก
บ่หนักบ่โทษตียี
หนักอยู่ค่ะ
แต่ว่าพี่ว่ามันเบากว่าชุดเขียวหนูอีกนะ
เนาะ
ชุดเขียวหนูมันหนักผ้าเพชร
ชุดเขียวมันจะหนักผ้าเพชร
อืม
อืมใช่
ช่วงล่าง
ชุดเขียวหนูอยู่ไหนอะ
อยู่เอ่อ
สวยผ้าเขียวน่ะสวย ตามหาผ้าไหมสีนั้นแหละ ตอนนี้นะไม่เจอ อีหลีเด้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ชุด
นี่มันมีอยู่นะ
มันมันจะสว่างบักคักเลยเด้
เขียวอยู่นี่ ชุดเขียวอยู่นี่
ชุดเขียวน่ะมันมันมันสว่างนี่ดีสว่างบักคักอุ้ยที่นอนกับหยาบักคักเกมบอลเอาไปสั้นไปหยังออกเนี่ย
นะเอาไปซักอยู่
เอาไปซักอยู่
อันเอาไปซักยังไม่มาครับ
อืมครับ
ครับ
ครับผม
คันพี่น้องก็เบิ่งง่ายๆคันห้องคนอยู่มันก็จะว่าเป็นจั่งซี้ดอก
อยู่
มันง่ายๆดอก
อ๋อคนอยู่
ก็มานอนไม่เฉยมานอนเฉยๆเวลาซ้อมไงก็มานอน แต่ว่าชุดนี้ไม่ได้ซักนะพี่น้องครับพี่น้องชุดนี้ไม่ได้ซักเด้อคนใส่
เอา
เรื่องจะบอกว่า <laughs> ชุดเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหน
ชุดไหน
เนี่ยที่น้องใส่อยู่
ชุดใส่อยังนี่ติ
เรื่องกับมาเสือประมาณสิบตัวเสื้อประมาณสิบตัว
ที่เขาส่งมาให้เหรอ
เขาก็เลยสิ
ส่งมาพร้อมกันกับชุดของชุดชุดหมอลำบอล
เขาก็เลย
อ่า
แต่ทีเนี้ย
แบบว่า
บอลเปิดเบื้องบอลหมู่บ้านเนี่ยเอ้าทำไมมันมีเสื้อผ้า
ใช่แล้วยาหยีก็มาใส่ไม่เห็น
เพราะว่าแม่บอลเย็บแค่ชุดหมอลำให้บอลไหมครับ
อืม อืม
แล้ววันที่เปิดออกมันมีเสื้อก็เลยโทรไปถาม น่าจะเป็นเคอรี่ส่งผิด
เอา
โอ้มันเป็นเคอรี่ครับมันแฟลต
เอา ขนาดส่งผิดยังไปใส่ของเขาอยู่โอ้ย
เอาไม่รู้นึกว่าแม่ส่งมาให้
ไม่มันไม่รู้ไม่รู้
เหรอ
แต่ว่าก็เลยบันนี่จะ
เลย
แล้วเราก็เป็นเจ้าของแล้วแหละ
แมนโทรหาแม่หลังจากที่ ที่เอาไปซักแล้วบันนี่ก็เลยว่าถ้าสมมติว่าเพิ่นติดต่อมารับก็เดี๋ยวส่งคืนให้
อืม อืม อืม
ว่าสิติดต่อแฟลตอยู่
ใช่แล้วชุดนี้
ว่า
อืม
ถ้าถ้ายาหยีก็จะซื้อสัก
ว่ามันไม่ใช่ของของบอลมันไม่ใช่ของน้อง
บ่ดอกเขาใส่แล้วเขาก็บ่เอาดอก
แต่ว่าถ้าเขาไม่เอาคือแบบถ้าเขาจะให้เราจ่ายตังค์ก็ก็ได้นะครับเพราะว่า
พอมีแต่ชุดสวย
เห็นใจผมอยู่มันหลายชุดเด้พี่แจ็คเลยมีแต่เสื้อสวยๆแมน
บ่มันจะส่งมาบ่
ก็เลยถามแม่ว่าแม่อันนั้นแม่ส่งเสือมาให้น้องน้ำตีแม่เลยบอกว่าบ่ได้ล่ะแม่ส่งแต่ชุดหมอลำแม่ว่า
แปลว่าฉันใส่บ่ไงขันมันใส่ได้บ่ฉันสิเอา
ใส่ได้ตาขา
ๆแล้วชุดนี้
<laughs> ใส่ได้ใส่ได้แต่แขนบ่ใส่ได้แต่ขา
ชุดนี้แต่ว่าก็มีก็มีชุดที่แบบว่าใส่แล้วมีแบบคนอยากได้เนี่ย
บ่
แมนชุดพี่พี่แฟนคลับซื้อให้ชุดพี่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 แฟนคลับซื้อให้แต่ว่าแบบ
บอลเลือกบอลเลือก
อยากอยากได้ไหม <laughs> อยากได้จากหนูตอนสิไหมแต่หนูก็
บอลเป็นคนเลือกบอลเป็น
โอ้
แต่หนูก็
คนเลือก
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นแฟนของแฟนคลับ
ใช่แต่หนูก็เกรงใจเพราะตัวเองก็อยากใส่อยู่เหมือนกัน
อืมมันจะเป็นเสื้อผ้าของแฟนคลับซื้อให้
ยังบ่ทันได้อยากอันนี้
ถ้าเราจ่ายนั้นมันก็โอ๊ย อืมนี่แหละค่ะพี่น้องห้องนี้แหละเด้อห้องผมเอากลับห้องเจ้าของที่นั่น
อะไรพี่โจ ได้กันครับผม
อ๋อจะกลับห้องเจ้าของแล้วบ่ จะกลับห้องตัวเองแล้วเหรอ
กลับแล้วครับ
เออ เออเออ
บ๊ายบายครับ
อืมบ๊ายบายเพิ่นกลับห้องเพิ่นแล้วพี่น้อง นี่จะไปห้องเขาไหมนี่
อะไร
<laughs> อะไรคุณว่าโอ้ยพนักงานกวาดห้องมากวาดห้องให้ก็ดีแต่ว่า
เดี๋ยว
เอาอีหยังนี่อี เอาทำไมมันดีจังเลยวะฉันมาเป็นแนวสั่นสั่นว่างรองเท้า
อัน ยังใช่ไหมรองเท้ามาใส่นี่ล่ะ
ฉันวางของอืมโอเคค่ะทุกคนน้องหยีก็อยู่ห้องนี้นะมีคนถามว่ายาหยีอยู่ห้องไหนเหรอคะห้องหนึ่งศูนย์แปดนะคะ
ห้อง
ห้องที่แปดค่ะ
ห้องพี่เนี่ย
ต่อจากห้องแจ็คกี้ห้องแจ็คกี้ห้องที่เจ็ดยาหยีห้องที่แปดแล้วห้องที่เก้านี่เป็นห้องนักศึกษา
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่
ไม่ได้เห็นเพิ่น
นักศึกษา โอเคค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
เห็นดอกเพิ่น